สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาว YouTube นะครับ อีกคลิปหนึ่งครับ มาดูร็อกกี้ครับ กับคุณปู่ สายควัน แกไปเอาดินแห้งมาอีกแล้วครับ แกฉลาดเด้นี่ ดินเปียกแกไม่เอากับเขา โอ้ โอ้ ยัง อ่ะ ช่วงนี้เป็น หมอรักษาคนไข้ครับเนี่ย เทเกือบจะ10 คันแล้วครับตรงนี้ ยังไม่ได้ วิ่งดีเลยนะครับ โอ้ กระบะเยอะครับ เอามาดูคันนี้ครับเนี่ย จะเข้าซองเลยไหม น่าจะต้องเข้าซองครับ มาแบบเกียร์หนึ่ง โอ้ฝั่งนี้มันแข็งอยู่นะครับเนี่ยฝั่งนี้ผมยืนนะครับ น่าจะถ้าเอากองดินตรงนี้ออก น่าจะดีนะครับ พุ่งขึ้นมาแล้วครับเลือกล่องอยู่ครับเนี่ย พื้นก็เริ่มดีขึ้นมาครับ ต้องปูหนาๆเลยครับ ไถจนยิ้มเลยนะ <laughs> เดี๋ยวบอกว่าโอ้กู ไถหลายรอบแล้วเนี่ย ยังมาขุดตรงกูเหมือนเดิม <laughs> วิ่งรอบไหนก็มีแต่ร่องครับ เป็นร่องทุกรอบครับ ร็อกกี้ก็กลับมาอีกคันหนึ่งครับ โอ้ เกียร์ไหนเนาะนี่ เกียร์หนึ่งมั้ง มาในร่างของนิสสันดีเซลครับ หรือว่านิสสันฟันดอครับหัวเขาครับ ช่วงล่างก็เป็นนิสสันครับเครื่องยนต์ ฮีโน่นะครับ สงสัย หาฮีโน่ได้ครับก็เลยเอาฮีโน่มาลง ไม่ได้ถ่างยัดซีด้วยในบล็อกเครื่องตัวนี้มันจะเล็กครับฮีโน่ กำลัง slow กลางนะครับ นิสสันนี่เขาจะชอบมี slow กลางครับ นะ ฮีโน่นี่ก็มีบ้างครับถ้าเป็นรุ่นเก่าๆหน่อยครับ แล้วมันต้องเทตรงนี้นี่ ไล่มาตรงนี้ก็ได้ครับ ปูทางเสร็จนี่เราจะมีอะไรดูไหมนี่ ไม่มีรถจมเลยนี่ คุณปู่ขึ้นมาแล้วครับ เรียกแกว่าคุณปู่ก็แล้วกันเอา มาดูเขาจะไปทางไหนครับ เอารถไถหลบก่อน ขุดใหม่อีกแล้วครับ หนักอกหนักใจ ต้องไปไถดอก ให้เขาเหยียบ เยอะๆก่อน ผมว่านะ เอา พลังเทอร์โบเหมือนกันครับนี่ เสียเปรียบแค่ว่าเครื่องไม่ค่อยดี กับไม่มี slow ดินแห้งครับเที่ยวนี้ ต้องมีการรับจบ ทางไกลด้วยนะครับ แล้วก็ทางใกล้ด้วยเพื่อที่จะไม่ให้ มีการได้เปรียบเสียเปรียบครับ ถ้าจมบ่อยๆก็ไม่ดี <laughs> นะครับ จมบ่อยๆก็เสียเวลาเขาอีกเขาบ่นกันอีก แสดงว่าเขาจะวิ่งล่องนี้กันครับ ว่าล่องนี้จะแข็งนะครับ ฮีโน่ออกมาอีกคันครับ สมอเงินครับ คันนี้รับจบทางไกลมาหลายเที่ยวแล้ว บ่อเทก็ดินแข็งดีนะครับ จุดที่เทนะครับ ไม่มีปัญหาในการ เทครับ